คลิปนี้นะครับ RAHA CAPz เขาได้เปลี่ยน skin ผมเลยต้องเอา skin นี้มาใส่แทนนะครับ และตอนนี้ผมได้สร้างช่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยช่องที่ผมตอนเรียนมหัดนะฮะแล้วก็ผมก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ
ในที่สุด ก็ทำสำเร็จสักที เย่เสร็จแล้ว ออกไปข้างนอกดีกว่าไปไหนดีนะ อ๋อ รู้ละ ไปหานกแก้วละกัน ในที่สุดก็ถึงบ้านนกแก้วสักที
ไปแล้วสินะ อย่างนี้ก็สวยละเพ่ กว่าจะชนะได้ยากเหมือนกันเนี่ยปล้นบ้านต่อดีกว่า นี่มันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมของในบ้านมันว่างเปล่าวะ เฮ้ย คนโล่งโจ้งไงเนี่ย ของถูกขโมยระหว่างที่ไม่อยู่บ้านเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามกดดิ่งกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเราจะดูจบแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างล่ะช่วยตอบผมด้วย
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her up.